หมอนมันจะสามารถเก็บเสียงปืนได้หรือเปล่า สวัสดีค่ะ ทุกคนคะเจอกันอีกแล้วนะคะกับน้ำอิงนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่สนามยิงปืน 333 คลอง 7 นะคะ วันนี้นะคะ น้ำอิงจะมายิง นี่เลย น้ำอิงเนี่ยได้ดูหนัง มันเป็นหนังฝรั่งแหละ ในหนังเนี่ยเขาก็เหมือนแบบจะใช้ปืนเนี่ยยิงแล้วมีหมอนเนี่ยเอาไว้เป็นที่เก็บเสียงนะคะ น้ำอิงก็คิดว่าเอ๊ะอยากรู้นะคะว่า หมอนมันจะสามารถเก็บเสียงปืนได้หรือเปล่านะคะ แล้วถ้าเกิดว่าเก็บเสียงได้มันจะแบบเบาขนาดไหน อยากรู้กันไหม ถ้าอยากรู้เนี่ยก็ กดก่อนกด <laughs> ติดตามก่อน <laughs> กด Subscribe หรือว่ากดไลค์ขอคนละ1ไลค์ก็พอแล้วนะคะ มาเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะมาลองยิงสัก2นัดนะคะ ฟังเสียงปืนแบบปกติกันก่อนนะคะ มันจะมีเสียงขนาดไหนดังประมาณไหนนะคะอ่ะมาลองฟังกันนะ สัก2นัดนะทุกคน ประมาณนี้นะคะ ต่อไปนะคะเราจะเริ่มทำการทดลองยิงนะคะ หมอนมาลองดูนะคะ ยิงนัดหนึ่งเนาะฟังเสียงไปพร้อมๆกัน
ขออีกนัดหนึ่ง
ขออนุญาตเคลียร์ลูกนะคะ ทุกคน ได้ยินเสียงไหมเมื่อกี้ ได้ยินเสียงไหมอ่ะโอ้โหนี่ค่ะ อันนี้มันเป็นเขม่ารอยไหม้ของดินปืนนะคะ ไหม้ผ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ เหมือนมีคนเอาไฟแช็กมารนนะคะ แต่เสียงก็อย่างที่ได้ยินเนาะค่อนข้างเงียบเลยนะคะ แต่ไม่ได้ถึงขั้นเงียบสนิทนะคะ คือก็ได้ยินเสียงอยู่นะคะอ่ะเดี๋ยวมาลองให้อีกนัดนึง นัดเดียว โอเค ทุกคน ยิงไปสองนัดนะคะ ยิงซ้ำจุดเดียวกัน รูเดียวกันนะคะ ไหม้แบบวงใหญ่มาก นี่ ไม่ได้ถึงขั้นเงียบสนิทเลยนะคะ แต่ก็เสียงเบาลง เดี๋ยวขอเปลี่ยนหมอนใหม่นะคะ เดี๋ยวจะลองยิงรัวๆให้ดู ตอนนี้น้ำอิงเปลี่ยนหมอนใบใหม่แล้วนะคะ หน้าหลังใหม่เลย เดี๋ยวน้ำอิงจะมาลองยิงแบบรัวๆสักประมาณ 5 นัด ให้ทุกคนได้ลองฟังเสียงอีกสักรอบหนึ่งนะคะ
โอเค พอ เคลียร์
โอเค ก็เงียบลงเยอะนะคะ แต่ไม่ได้ว่าเงียบสนิทนะคะ เดี๋ยวจะมายิงให้ดูสองนัดนะคะ แบบยิงแบบไม่ต้องใส่หมอนนะคะ ฟังเสียงปกติกันอีกครั้งหนึ่ง
เงียบลงประมาณสัก 70%
ก็ถือว่าเงียบลงประมาณสัก 70% นะคะ โอเค สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็หวังว่าทำให้ใครหลาย ๆ คนนะคะ คลายความสงสัยลงได้มากเลยนะคะ กับหนังหลาย ๆ เรื่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหนังไทยหนังฝรั่งนะคะ ที่เขาทำกันนะคะ อย่าเอาไปทำเป็นแบบอย่างนะคะ ไม่ดีนะคะทุกคน วันนี้น้ำอิงก็ยิงในสนามยิงปืนนะคะ ได้มีสถานที่อะไรที่มันถูกต้องนะคะ และปลอดภัยนะคะ อย่าไปยิงเล่นกันไปเรื่อยนะคะ มันไม่ดีนะคะ แล้วก็ผิดกฎหมาย สรุปนะคะ การใช้หมอนแล้วก็ยิงเนี่ย มันสามารถซับเสียงได้ประมาณ 70% อะ ก็ถือว่าเงียบลงนะคะ แต่ไม่ได้เงียบสนิทนะคะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมน้ำอิงนะคะ อย่าลืมนะคะ กดติดตามแล้วก็กดไลค์ให้น้ำอิงด้วยนะคะ คลิปหน้าน้ำอิงมีอะไรมานำเสน อ อย่าลืมติดตามรับชม คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ